เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลแมวกันเซลมันแก้วนะครับ วันนี้พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูรถยนต์ สอง คันนะครับที่เป็น Eco Car นะครับ กับเจ้า Suzuki Swift นะครับ และก็เจ้า Mitsubishi Mirage นะครับ วันนี้ไม่ได้พามาเทียบนะครับ แต่ว่าจะพามาดูในรุ่นรถที่มีสเปคไล่เลี่ยกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซลมันแก้วขอเริ่มโดยคันสีแดงนี่เลย จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะครับ กับเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะครับ สีแดงๆแบบนี้นะครับ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่ครับ จะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับ ไฟโคมไฟใสๆกิ้งๆ แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับด้านล่างนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับ แอล อี ดี สีขาวนะครับนี่มาต่อกันกระจังหน้านะครับ จะเป็นแบบกระจังหน้าแบบอ่าแบบตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ รับลมใหญ่ๆแบบนี้สีดำนะครับ ตัดด้วยโลโก้ Suzuki นะครับ สีโครเมียมนะครับ และยังมาพร้อมกับสเกิร์ต S Sporty จากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สีแดงๆดูครับ สีสีเดิมๆครับ สีเดิมๆดูได้เลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ เราไม่มีการเก็บแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราขายความจริงนะครับ มาเรามาดูวนกันด้านนี้เลยนะครับ ดูรถมือสองนะครับ เราต้องเน้นดูที่เส้นสายนะครับ ว่าเส้นสายมีความคมแค่ไหนนะครับ ดูนะครับ รอยห่างระหว่างแก้มขวากับฝากระโปรงนะครับ เท่ากันเสมอกันนะครับ บอกได้เลยว่ารถเพชรยนต์นะครับ ไม่มีชน ไม่มีตัดต่อ ไม่มีความไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ ดูเส้นสายนะครับ คันนี้มีความพิเศษหนึ่งอย่างนะครับ ไม่ได้เป็นซูซูกิที่มากับล้อเดิมครับ นี่เพชรยนต์จัดให้เลยครับกับ ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบห้า สีทองไหม อันนี้ต้องบอกไว้ว่าล้อเหมือนแท้นะครับ นี่สีทองไหมวัยรุ่นนิยมนะครับ มากับน็อตเดิมโรงงานนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับ นี่ดูได้เลยสวยๆแบบนี้สีแดงมาพร้อมล้อ สิบห้า นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างด้านประตูนะครับ ดูรถมือสองอย่างที่ผมบอกครับ ดูเส้นสายนี่ครับ เดิมๆนะครับ บอกเลยว่าเดิมๆแน่นอนนะครับ มือเปิดประตูก็มาพร้อมกับสีเดียวกับตัวรถสีแดงแบบนี้เลยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในแล้วก็เดี๋ยวไปต่อด้านท้ายกันนะครับ มาในส่วนของด้านในนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องดูด้านนี้ได้เลยนะครับ มาฮะในส่วนของด้านในนะครับนี่ครับ ความเป็นซูซูกินะครับ บอกได้เลยว่าออกมาออกแบบมาแบบสปอร์ตนะครับ นี่ด้วยเรือนไมล์นะครับ เป็นจอดิจิตอลตรงกลางนะครับ แล้วก็ นี่ครับเครื่องเล่นเป็นแบบ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับนี่ แอร์นะครับจะเป็นแบบ มือหมุนนะครับมีปรับ ช่องแอร์ออกออกเท้านะครับหรือว่าจะเป็นตัดหมอกนะครับตรงนี้โอ้และที่สำคัญครับนี่ครับ ช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ Suzuki ให้มา หนึ่งนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ นี่ครับดูได้เลยแล้วก็มีเบรกมือตรงนี้ครับอ๋อมีช่องวางแก้วนะครับด้านนี้นะครับหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านข้างประตูก็มีช่องวางแก้วเหมือนกันนะครับมาพร้อมกับ นี่ครับ ควบคุมที่ ควบคุมปรับเสียงนะครับที่ พวงมาลัยได้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหให้มาแบบจัดเต็มนะครับ Suzuki นะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูเบาะก่อนนะครับเบาะนี้ก็ ออกเป็นทรง bucket seat นะครับ ฟองน้ำยังแน่นนะครับดูจาก รถแล้วนะครับคือลูกค้าเก่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับนี่ครับดูจาก ดูรอยมุมครับปกติถ้าคนขับ มุมนี้จะต้องล้มนะครับนี่ดูครับ ยังไม่ล้มเลยนะครับส่วนคนนั่งก็ยังแน่นอยู่เลยนะครับ มาพร้อมเบาะผ้านะครับนี่เบาะผ้า นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับพามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ผมนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักประมาณเก้าสิบห้าครับเดี๋ยวต่อไปเซลล์มันแก้วลดแน่นอนนะครับอาจจะน้ำหนักเยอะไปนิดหนึ่งดูครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ยังนั่งได้สบายครับอันนี้คือผมลองปรับเบาะแบบให้ได้ชิดที่สุดนะครับแบบให้คนหน้านั่งสบายที่สุดครับดูครับก็ยังเหลือครับ หัวเข่ายังเหลือนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ดูในส่วนของเบาะหลังนะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกครับเหมือนลูกค้าไม่ค่อยมีใครนั่งเบาะหลังเลยครับฟองน้ำยังแน่นอยู่เลยนี่นะครับฟองน้ำแน่นนะครับโอ้โหนั่งสบายครับตากล้องครับอยากชวนตากล้องมานั่งด้วยเหลือเกิน <laughs> มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนของช่องสัมภาระด้านหลังนะครับ นี่นะครับมาพร้อมกับโช้คนะครับดูก่อนได้เลยรถดูดูรถมือสองนะครับเราต้องดูโช้คนะครับดูครับการใช้งานไม่ค่อยได้ใช้งานเยอะครับดู โช้คยังใช้ได้ปกตินะครับยังสามารถซับแรงให้เราได้นะครับแล้วก็ซอกต่างๆนะครับซอกอย่างเดิมนี่ครับให้ดูครับว่ามีฝุ่นนะครับนี่มีฝุ่นนะครับ บอกได้เลยว่าเดิมๆนะครับเราไม่มีการทำแน่นอนนะครับรถเดิมๆดูซอกเดิมๆน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเลย นี่ ดูได้เลยครับด้านซ้ายนะครับส่วนไฟนะครับนี่ครับไม่มีรอยถอดแม้แต่นิดเดียวครับ ไล่มาเลยนะครับ ไม่มีรอยถอดเลยอ่ะมาดูของด้านหลังนะครับการใส่สัมภาระด้านหลังนะครับก็กว้างขวางสบายครับส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวปิดนะครับหรือกันกลิ่นนะครับไม่ให้เข้ารถนะครับ ตัวนี้สามารถโยกได้หรือว่าเราจะ ถอดตัวสลิงได้นะครับถ้าเราไม่ใช้นะครับนี่ครับด้านกว้าง กว้างๆเลยแบบนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับมีนะครับเดี๋ยวให้ช่างใส่มาให้ครับช่างอาจจะยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ นี่ด้านหลังครับ อย่างที่ผมบอกครับสเกิร์ต S Sporty นะครับ มาแบบเท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูได้ดูก่อนได้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยครับ ครับ ให้ดูฝากระโปรงหลังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปิด ดังกรึบนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีทำแน่นอน อย่างที่ผมบอกครับ เส้นสาย นี่ครับ เส้นสายรับกับไฟตรงนะครับ แล้วก็แก้มด้านขวานะครับร่องไฟนะครับ ตรงนะครับ ไฟท้ายนะครับจะมาแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกนะครับมาแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ นี่ดูได้เลย นี่ครับ Suzuki Swift นะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างได้เลยนะครับ มา นี่ให้ดูด้านซ้ายครับ อย่างที่ผมบอกครับ ด้านซ้าย เส้นสายตรงเป๊ะนะครับ เส้นสายตรงเป๊ะ ไม่มีร่องรอยการโดนอะไรเลยครับ บอกว่ารถคันนี้ไม่มีโดนแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยโดยเซลล์มันแกวแน่นอนนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวราคาขออุบไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวเราพาไปดูกับเจ้า Mitsubishi Mirage ด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ Mitsubishi Mirage นี่ครับ มาพร้อมกับสีขาวมุกนะครับ บอกได้เลยว่าสีขาวมุกถ้าออกศูนย์เพิ่ม เจ็ดพัน บาทครับ แต่ถ้าออกกับเพชรยนต์ไม่ต้องเพิ่มครับ นี่สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าออกแบบแบบ Dynamic Shield นะครับ สไตล์ Mitsubishi นะครับ นี่เลยจะมีคิ้วสีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับ เรียกการเรียกออกแบบนี้เรียกว่าสไตล์ Dynamic Shield นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นสีดำตัดโครเมียมแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่สีสีขาวมุกยังสวยเลยนะครับ แล้วก็มาส่วนของไฟหน้าครับจะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับ มีไฟหรี่ในตัวแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเป็นช่องใส่ไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ Mitsubishi ไม่ได้ให้มานะครับ แต่ลูกค้าสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ นี่ครับ ดูหน้าของมุมรถครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีขาวมุก อ่ะเรามาต่อกันด้านข้าง ผมอย่างที่ผมบอกเช่นเคยครับ คือรถมือสองนะครับ ถ้าจะดูต้องดูที่สันครับ สันคมนะครับ นี่เหมือนกันเลยนี่ตรงเป๊ะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่มีโดน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ แกมเกิมสวยครับ ดูครับ การเพเยอของกันชนไม่มีเลยนะครับ เรียบเนียนสนิทนะครับ ไม่มีไม่มีถอดไม่มีชนแน่นอนนะครับ มากับล้อนะครับ อันนี้จะเป็นล้อกระทะจากโรงงานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฝาฝาครอบของ Mitsubishi นะครับ ขอบ สิบห้า แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีร่องรอยนิดนึงนะครับ ในการใช้งานนะครับ แต่บอกได้เลยแต่บอกได้เลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับ มาในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะโหสุดยอดเลยครับมิตซูนี่ให้ไฟเลี้ยวมานะครับ นี่ครับเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนี่นะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีขาวมุกนะครับ แล้วก็เส้นสายขอบประตูนะครับ นี่ ตรงเป๊ะนะครับ ดูได้เลย คลิปวิดีโอเราไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ มาเรามาดูกันในด้านของภายในนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องดูภายในก่อนแล้วกันครับ นะครับ ภายในนะครับ มิตซูบิชิก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยครับ ให้มาหน้าจอมาด้วยนะครับ นี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็เป็นแอร์ที่แบบใช้มือหมุนนะครับ แล้วก็มีปรับแอร์ออกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัดหมอกจะเป็นตุ่มแบบนี้นะครับ นี่เป็นตุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งช่องนะครับของ Mitsubishi นะครับ นี่ครับ ตุ่ม auto start นะครับ แล้วก็นี่ครับ ช่องชาร์จแบตโทรศัพท์ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับ นี่แต่ Mitsubishi นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ให้ที่วางแก้วเยอะมากนะครับ ด้านหน้าก็ให้มาสองนะครับ แล้วก็มีด้านข้างประตูนะครับ นี่ดูได้เลย มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ ซี วี ที นะครับ นี่ในด้านของพวงมาลัยก็จะมีแบบปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ผมตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ก็ยังนั่งเหลือนะครับ นั่งได้สบายนะครับ เหมาะเหมาะกับคนที่อ่าอ่าอยากจะมีรถคันแรกที่แบบราคาสบายกระเป๋านะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสองคันนี้ครับมิตซูบิชิกับซูซูกินะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างแล้วกันนะครับครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า เบาะใหม่มากนะครับ เมื่อกี้ลืมให้ดูเบาะหน้าครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ เบาะใหม่มากนะครับโหยังใหม่ๆเลยครับ มามาเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ตัดกับด้ายสีแดงนะครับโอ้โหให้ทรงแบบสปอร์ตนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับร้อยเจ็ดสิบห้าครับ น้ำหนักเก้าสิบห้านะครับ นั่งสบายมากมีพื้นที่เหลือนะครับ โอ้โห ดูครับ นั่งสบายครับ นี่หัวยังไม่ติดหลังคาเลยนะครับ เหลือพื้นที่นะครับ เหลือพื้นที่ สวยนะครับคันนี้ แต่เสียดายนิดนึงครับมิตซูไม่ได้ให้เบาะแบบ bucket seat เหมือนซูซูกินะครับ แต่ว่าในส่วนของผ้านะครับมิตซูบิชิให้ผ้าที่สวยกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้บอกให้ลูกค้าไว้เป็นการตัดสินใจนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของสัมภาระด้านหลังมั่งแล้วกันนะครับ นี่ แต่มิตซูจะให้เป็นแบบมือเปิดแบบนี้นะครับนี่ครับ อย่างที่ผมบอกโช้คนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรเยอะเลยนะครับ นี่ครับโช้คจะเป็นโช้คเดิมไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ นี่ครับฝุ่นยังมีอยู่นะครับ นี่บอกได้เลยว่าเดิมๆนะครับ ซอกเดิมๆน็อตไม่มีรอยขันนะครับ นี่ครับ เราขายความเดิมนะครับ ขายเดิมจริง ๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับน็อตไฟไม่มีขันนะครับ ไม่มีขันเลยนะครับ นี่ครับร่องรอยตรงนี้ครับ ปกติจะเจอลูกค้าชอบเอาของวางนะครับ ตรงนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ครับมิตซูบิชิยังให้มาเป็นถาดใส่ของแบบเป็นช่องแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ ถาดใส่ของนะครับ สามารถเปิดดูพวก อุปกรณ์อะไรได้ด้านล่างนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นตัวกันกลิ่นนะครับ สามารถเปิดได้แบบนี้หรือว่าจะถอดออกก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ใช้นะครับ มา ไปดู ฝากระโปรงหลังกันสักนิดนึงครับ ดูเสียง โอ้โห เป็นไงครับลูกค้า บอกได้เลยว่าเดิมไม่มีโดนแน่นอนครับ เส้นสายอย่างที่ผมบอก ตรงเป๊ะนะครับ ช่องทางไฟนะครับ ดูได้เลยนะครับ กับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ ไฟเบรกนะครับจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับ จะเป็นหลอดฮาโลเจนปกตินะครับ นี่ครับ มาดูในด้านซ้ายด้วยแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ ดูร่องรอยเส้นสายนะครับ เดิมๆสนิทครับ บอกได้เลยว่าออกรถยนต์กับ เพชรยนต์นะครับ ออกรถมือสองกับเพชรยนต์นี่ไว้ใจได้เลยนะครับ ว่ารถไม่มีตัดต่อไม่มีความไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นี่ครับดูได้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้านะครับ ขออนุญาตสรุปราคาให้ลูกค้าฟังกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ กับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะครับ สีแดงแบบนี้เลยนะครับ ขอเสนอราคาให้กับลูกค้านะครับที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้น ที่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นิดๆนะครับ แล้วด้านซ้ายมือครับ Mitsubishi Mirage ครับ ผมขอเสนอราคาที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ผ่อนนะครับ เท่ากันเลยนะครับ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นิดๆนะครับ แต่ผมอยากจะบอกอ่าลูกค้าทุกท่านนะครับว่า Mitsubishi นะครับ ผมแอบกระซิบนี่เนี่ยแอบแอบกระซิบตากล้องนิดหนึ่งว่าคันนี้ไมล์เพียง หกพัน โลเท่านั้นนะครับ นี่ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ลูกค้าเครดิตดีสามารถเข้าโปรรถคันนี้โดนใจนะครับของ ที ที บี ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ สามารถเข้าโปรโดนใจและรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดห้าเก้า กันไปเลยนะครับ เริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ อยากจะผ่อนแบบนานๆ เจ็ด ปีนะครับ เราจัดดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ถ้าเข้าโครงการของ ที ที บี นะครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับ ย้ำนะครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าเพชรยนต์นะครับ ให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าขนาดนี้นะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ เราอยู่ถึงสิ้นเดือนกรกฎานี้เท่านั้นนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเซลล์มันแกวอยากจะฝากรถสองคันนี้นะครับ ถ้ามีลูกค้าท่านใดที่ชอบหรือสนใจรถคันนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นนะครับตาให้ตากล้องแพนไปเลยครับว่าเรามีรถให้เลือกกว่า สี่ร้อย คันแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda นะครับ Mitsubishi Nissan นะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ รถเจ็ดที่นั่งรถตู้เรามีหมดนะครับ บอกได้เลยว่าลูกค้าสนใจรถแบบไหนนะครับ สามารถ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ ของ บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook กับ YouTube นะครับ เพชรยนต์รถมือสองนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมอยากจะบอกลูกค้าว่าฝากกดติดตามนะครับ กดตุ่มติดตาม Facebook ของเพชรยนต์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ใน YouTube ของเพชรยนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลล์มันแก้วนะครับ ขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีครับ
Snövit! Vaknar upp, shit, klockan redan tolv. Ja. Mecka upp, dra till parken, röka holk. Cykla här i Malmö hem till mina boys. Snövit utan gräs som fågel utan sång. Spring förbi när jag packar medicin. Ny gear, nya skor och nytt weed. Har min studio precis bredvid någon industri. I natt.